สวัสดีครับ ท่านสมาชิก
กรีกรี
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้เจริญผู้มากด้วยปัญญา วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งครับกับรายการ ลิสต์เรื่อยเปื่อยกันใน อี พี ที่ แปดสิบห้า กันแล้วนะครับ เราก็มาพร้อมกับ deck Crusadia ใน อี พี นี้ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดู deck list กันเลย เราก็มาเริ่มกันในส่วนของ main deck กันก่อนนะครับ เปิดมาก็มีแม็กซีสามใบครับของสามัญประจำบ้าน แล้วก็ต่อไปจะเป็น monster ในธีมของ Crusadia นะครับ monster ในธีมของ Crusadia ทุกใบนี่ก็จะมีเอฟเฟกต์ที่มันเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งเลยก็คือการ์ดใบนี้สามารถ special ไปที่โซนที่ link monster ชี้ไปหาได้ไม่ว่าจะเป็นโซนที่มอนอีกฝ่ายชี้หรือมอนเราชี้นะครับ ขอแค่เป็น link monster มันก็จะ special ออกมาได้นะครับการอัญเชิญด้วยวิธีนี้สามารถอัญเชิญได้หนึ่งครั้งต่อ turn เท่านั้น แล้วก็มาดูที่ใบแรกครับ Crusadia ลีครูเซียใส่มาสามใบครับใบนี้ เมื่อการ์ดใบนี้ normal หรือ special ออกมาที่โซน link monster ชี้ไปหา เราสามารถเลือก Crusadia monster ที่เราควบคุมหนึ่งตัว แล้วก็เลือกการ์ดหนึ่งใบในสนามอีกฝ่ายทำลายการ์ดเหล่านั้น Crusadia อาโบเรียเอฟเฟกของเจ๊แกก็คือเอฟเฟกช่วยในการกันตายให้กับ monster Crusadia ของเรานะครับ ถ้าเกิดว่า Crusadia monster ของเราจะถูกทำลายจาก battle หรือจากเอฟเฟกเราสามารถรีมูฟการ์ดนี้จาก field หรือจากสุสานแทนได้ Crusadia ลีโอนิสเอฟเฟกก็คือเลือก Crusadia link monster หนึ่งตัวใน field เรา หลังจากนั้นการ์ดใบนั้นที่ตีไปหา monster ที่อยู่ในสภาพตั้งป้องกันจะตีทะลุ damage Crusadia ดราโกใส่มาสามใบเหมือนกันครับใบนี้เอฟเฟกก็คือเมื่อใบนี้ normal หรือ special ออกมาที่โซน link monster ชี้ไปหา เราสามารถหยิบการ์ด Crusadia จากสุสานที่ไม่ใช่การ์ดใบนี้ขึ้นมือได้ Crusadia แม็กซิมัสเอฟเฟกก็คือเลือก link monster ที่ติดชื่อ Crusadia หนึ่งตัวที่เราควบคุม ตลอดทั้ง turn นี้ monster ใบนั้นถ้าเกิดว่ามันไปตีแล้วสร้าง Battle Damage damage ที่จะส่งไปหาอีกฝ่ายจะเป็นสองเท่า Parallel Exceed เมื่ออัญเชิญ link monster เราสามารถ special การ์ดใบนี้ไปที่โซนที่ link monster ชี้ไปหาจากมือได้ เอฟเฟกต์ถัดไปก็คือเมื่อการ์ดใบนี้ normal หรือ special ออกมา เราสามารถ special Parallel Exceed จาก deck ได้ Thunder King The Lightning Strike ไคจูสองใบ จิซุคิรุ The Star Destroying ไคจูใส่มาสองใบ นิบิรุ The Primal Being ใส่มาสองใบ World Legacy Succession เอฟเฟกก็คือเลือก monster หนึ่งตัวในสุสาน special ไปที่โซนที่การ์ดลิงก์ของเราชี้ไปหา และก็เวท field ครับ Crusadia Revival monster ที่ติดชื่อ Crusadia ทุกตัวของเราที่เป็น link monster พลังโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าร้อย point turn ละครั้งเราสามารถเลือก Crusadia link monster ที่เราควบคุม ตลอด turn นี้ถึงแม้การ์ดใบนี้จะออกสนามไป การ์ดที่เราเลือกไปข้างต้นจะสามารถตี monster ทุกตัวของอีกฝ่ายได้หนึ่งตัวต่อหนึ่งครั้ง Crusadia Power เลือก Crusadia monster ที่เราควบคุม การ์ดใบนั้นจะไม่รับผลเชี่ยอะไรเลยตลอด turn นี้ Cross Out Designator ใส่มา หนึ่ง ใบ Forbidden Droplet ใส่มา สาม ใบ Infinite Impermanence ใส่มา สาม ใบ แล้วก็ปิดท้ายด้วย Crusadia Crawler special การ์ดใบนี้ออกมาในฐานะ effect monster เผ่าแมลงเวล สอง พลังโจมตี สามร้อย ป้องกัน สองพันหนึ่งร้อย เมื่อการ์ดใบนี้ special ไปที่โซนที่ link monster ชี้ไปหา เราสามารถ search การ์ดหนึ่งใบขึ้นมือที่ติดชื่อ World Legacy จาก deck ขึ้นมือ แล้วทีนี้ก็มาดูกันในส่วนของ Extra Deck นะครับ เปิดมาด้วย Bagooska Number สี่สิบเอ็ด Number หกสิบ Dugares the Timeless เอฟเฟกก็คือถอดไส้สองครับ แล้วก็เลือกสั่งใช้งานเอฟเฟกใดเอฟเฟกหนึ่ง หนึ่ง ข้าม draw phase ของเราเพื่อจั่วการ์ดสองใบ แล้วก็ทิ้งการ์ดหนึ่งใบ สอง ข้าม main phase หนึ่งของเรา แล้วก็หลังจากนั้นเราจะสามารถ special monster หนึ่งตัวจากสุสานออกมาในสภาพตั้งป้องกันได้ สาม ข้าม Battle Phase ใน turn ถัดไปของเรา เพื่อที่จะปั๊มพลัง monster หนึ่งตัวใน field ให้เป็น สอง เท่าได้ แล้วก็ต่อไปครับเป็นการ์ดในธีมมี Crusadia Magius การ์ดใบนี้จะเพิ่มพลังโจมตีตามพลังโจมตีตั้งต้นของ monster ที่การ์ดใบนี้ชี้ไปหาอยู่ และการ์ดที่ถูกการ์ดใบนี้ชี้ไปหาจะไม่สามารถสั่งตีได้ ถ้าเกิดว่า effect monster ถูก special มาที่โซนที่การ์ดใบนี้ชี้ไปหาอยู่ เราสามารถ search Crusadia การ์ดจาก deck ขึ้นมือได้ที่เป็น monster Knightmare Cerberus ใส่มาหนึ่งใบ Knightmare Phoenix Crusadia Regulex เอฟเฟกก็จะคล้ายๆกับไอ้เจ้ามาเกียสนะครับในเรื่องของการห้ามให้มอนที่ลิงก์ชี้ไปหาตี แล้วก็เอฟเฟกเพิ่มพลังนะครับ แล้วก็เอฟเฟกสุดท้ายครับ เมื่อมี monster effect ถูก special มาที่โซนการ์ดใบนี้ เราสามารถ search เวทกับดักหนึ่งใบที่ติดชื่อ Crusadia ขึ้นมือได้ Crusadia สปาตาเพิ่มพลังโจมตีตามพลังโจมตีตั้งต้นของ monster ที่การ์ดใบนี้ชี้ไปหา แล้วก็เอฟเฟกถัดไปก็เหมือนกันนะครับ ก็คือห้าม monster ที่ใบนี้ชี้ไปหาตี turn ละครั้งเมื่อ effect monster special มาที่โซนการ์ดใบนี้ เราสามารถเลือก monster หนึ่งตัว ในสนามผู้เล่นฝ่ายใดก็ได้ ย้ายมาที่โซนอื่น Update Jammer ใส่มาหนึ่งใบ เมื่อการ์ดใบนี้ตกลงสุสานเพราะว่าเป็น link material ให้กับ link monster monster ตัวนั้นจะตีได้ สอง รอบต่อ Battle Phase น้อง ไอ พี มัสคารินาใส่มาหนึ่งใบ Knightmare Unicorn แล้วก็ S Monster ประจำ deck ของเราครับ Crusadia Equimax เอฟเฟกก็เหมือนเหมือนกันกับ Crusadia ทุกใบนะครับ ก็คือเพิ่มพลังโจมตีตามการ์ดที่ใบนี้ชี้ไปหา แล้วก็ห้ามการ์ดที่ชี้ไปหาตี turn ละครั้งเราสามารถสังเวย monster หนึ่งตัวที่ติดชื่อ Crusadia หรือ World Legacy Monster ที่การ์ดใบนี้ชี้ไปหา เพื่อที่จะเลือกการ์ดหนึ่งใบใน field ที่อีกฝ่ายควบคุม negate effect การ์ดใบนั้นจนจบ turn แล้วก็มีร่างอัปเกรดนะครับ ใบนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าไปอยู่ deck อื่นนี่ก็จะได้ใช้บ่อยอยู่นะครับ Mekk-Knight Crusadia อัพราแม็กซ์ในขณะที่การ์ดใบนี้ลิงก์ออกมาใน field อีกฝ่ายจะไม่สามารถ target การ์ดใบนี้เป็นเป้าเอฟเฟกได้ อีกทั้ง monster อีกฝ่ายไม่สามารถเลือก monster เป็นเป้าตีได้ นอกจากการ์ดใบนี้ battle ละหนึ่งครั้งในช่วงของการคำนวณ damage เมื่อการ์ดใบนี้ตีกับ monster ที่ถูก special ออกมา Quick Effect เราสามารถเพิ่มพลังโจมตีการ์ดใบนี้เท่ากับพลังโจมตีของอีกฝ่ายในช่วงของการคำนวณ damage ได้ ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ที่ลิงก์ออกมาที่เราควบคุมตกลงสุสานไปเพราะการ์ดอีกฝ่าย เราสามารถสับการ์ดหนึ่งใบใน field กลับเข้าไปใน deck แล้วก็ปิดท้ายด้วย Access Code Talker พ่อทุกสถาบัน หลังจากนี้จะเป็นการ duel ห้าตาติดครับแพ้คือแพ้ชนะคือชนะถ้าพร้อมแล้วก็ไป duel มาครับกับเกมที่หนึ่งของเราเกมนี้ก็เลือกที่จะเริ่มที่หลังอีกฝ่ายนะครับ อันที่จริงเราทอยได้หัวนะครับ แต่เราใจดี เราให้เกียรติอีกฝ่ายเริ่มก่อนครับ เปิดมาครับ อีกฝ่ายใช้เป็น Photon Thrasher ครับ ใช้เอฟเฟกของ Orbital search หนึ่งใบขึ้นมือเป็น Galaxy Wizard ทำการ special ออกมาเป็น Galaxy Wizard ครับ แล้วก็ใช้การ์ดเวทมนต์หนึ่งใบครับ เพื่อที่จะชุบเป็น Orbital แล้วก็เอา Orbital กับ Thrasher ขึ้นเป็น Star League Lord Galaxion ครับ แล้วก็ใช้เอฟเฟกของ Star League Lord Galaxion special ออกมาครับเป็น Galaxy Eye Photon Dragon แล้วก็ทำการสังเวย Galaxy Wizard ครับ search หนึ่งใบขึ้นมือเป็น Galaxy Expedition ใช้เอฟเฟกของ Expedition ครับทำการ special Afterglow ออกมาครับจังหวะนี้ และหลังจากนั้นก็ขึ้นเป็น Exit ครับเป็น Number เก้าสิบ Galaxy Eye Photon Lord แล้วก็จบ turn กันไปเลย ทีนี้ก็เป็น turn ของเรานะครับ สังเวย monster อีกฝ่ายครับ ด้วยไคจูทันเดอร์ของเรา แล้วก็ขึ้นเป็นมาเกียสครับ ทีนี้ก็ทำการละเลง combo Crusadia ของเรานะครับ special ออกมาครับเป็นดราโกครับใช้เอฟเฟกต์ดราโกหยิบหนึ่งใบขึ้นมือจากสุสานแล้วก็หยิบอโพเรียครับที่ยังไม่ได้ special ออกมาจากมือ แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ของมาเจียสครับ search เป็นแม็กซิมัสแล้วก็ขึ้นเป็นลิงก์สองครับจังหวะนี้เรียกออกมาครับเป็นเลกูเล็กซ์แล้วก็ทำการ special ออกมาเป็นน้องอโพเรียครับใช้เอฟเฟกต์ของเลกูเล็กทำการ search หนึ่งใบ แต่ก็โดนขัดด้วยน้องอุระระกันไป แต่เราก็ยังไม่หยุดแค่นี้ครับทำการขึ้นเป็น S Monster ประจำ deck ของเราครับเรียกออกมาครับเป็นครูเซเดียอีควยแม็กแล้วก็แล้วก็แล้วก็ทำการ special เป็นแม็กซิมัสครับ แล้วก็ชุบชีวิตการ์ดหนึ่งใบด้วยเอฟเฟกของ World Legacy Succession เราเลือกที่จะชุบเป็นดราโกนะครับ เพื่อที่จะขึ้นเป็น Exit กันต่อไป เรียกเป็น Number หกสิบ Timeless ครับ ใช้เอฟเฟกของ Timeless ปั๊มพลังโจมตีอีควายแม็กเป็น สอง เท่า แล้วก็เข้าสู่ Battle Phase ครับ ตีด้วยอีควายแม็กครับทะลุไป หมื่นเก้าพัน point OTK ครับเกมนี้ แล้วก็มาต่อกันในเกมที่ สอง ของเรากันเลยนะครับ อีกฝ่ายเปิดด้วย Magician Soul เราก็ไม่รอช้าครับใช้เอฟเฟกต์ของ Maxi ครับทำการกดดันอีกฝ่ายกันไป เขาก็เลือกที่จะ special ออกมาครับเป็น Black Magician ครับ และหลังจากนั้นก็จบ turn กันไปเลยเซตการ์ดหนึ่งใบ ทีนี้ก็เป็น turn ของเราครับ วางมอนแค่นี้มันไม่พอนะพี่ เราก็ทำการละเลงครับด้วย combo ดี combo เดิมของเราเรียกเป็นมาเจียสแล้วก็ special ออกมาหนึ่งใบครับเป็น Parallel Exceed ใช้เอฟเฟกของ Parallel Exceed ครับทำการเรียกคู่ขาของเขาออกมาครับเป็น Parallel Exceed อีกหนึ่งใบครับแล้วก็ทำการ search เป็นไอ้เจ้าลีโอนิสแล้วก็เอา Parallel Exceed สองตัวไปขึ้นลิงก์ต่อครับเป็น Update Jammer ครับเราจะได้ตีเบิ้ลสองรอบแบบเท่ๆ แล้วก็ขึ้นเป็น S Monster ประจำ deck ของเรากับ Crusadia อีควยแม็กเรียกออกมาเป็นสิงโตแล้วก็เรียกเป็นแม็กซิมัสครับใช้เอฟเฟกของเวทฟิลครับแล้วก็ตีด้วยอีควายแม็กครับจังหวะนี้ทะลุไปแต่ก็ยังไม่ตายนะครับและอีกฝ่ายก็เปิดด้วยคูริโบลูกพ่อครับเราก็ไม่รอช้าใช้เอฟเฟกของแม็กซีกันไป เพื่อที่จะจั่วการ์ดหนึ่งใบแบบฟรีๆครับเอฟเฟกของคูริโบลูกพ่อก็จะสามารถ special Black Magician Girl ออกมาได้แต่ก็ไม่รอดครับโดนอีควายแม็กของเราไป Black Magician Girl ถึงกับไส้แตก แล้วก็เป็นเกมที่ สาม ของเรานะครับเราก็ยังคงคอนเซปต์เหมือนเดิม ขอเริ่มทีหลังนะครับคุณพี่ เปิดมาครับด้วย Reasoning อีกฝ่ายทำการ special เฟนเรียออกมาครับ แล้วก็ใช้เอฟเฟกของเฟนเรียครับ เราก็ไม่รอช้า chain สวนด้วย Infinite Impermanence กันไป ตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโชคดีกันเลยทีเดียวที่เรามี Parallel Exceed ในมือนะครับ oh my god อีกฝ่ายเรียกเป็นเทเลเมนต์ไรโนฮาร์ดครับไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย special ออกมาครับเป็น fusion monster เรียกออกมาครับเป็นเทเลเมนต์คิกคารอสเจ้าเก่าเจ้าเดิมทำการโม่ครับตาม step ของ deck เทเลเมนต์เรียกเป็นเทเลเมนต์แคสติล่าครับแล้วก็ใช้เอฟเฟกของน้องคิกคารอสทำการโม่ต่อครับอีก ห้า ใบ แล้วยังไงต่อกับพรีโมอีก สาม ใบครับ ติดเป็น Shadow Hedgehog ครับใช้เอฟเฟกต์ Hedgehog search หนึ่งใบขึ้นมือ แล้วก็เปิดด้วย Monster Reborn ทำการชุบชีวิตออกมาครับ เรียกเป็นน้องคิกคารอสอีกรอบหนึ่งและหลังจากนั้นก็ขึ้นเป็นแคสติล่าแชงกีไอล่าแล้วก็จบ turn กันไปเลย ถือว่าเป็นบอร์ดที่ค่อนข้างความแห้งแรงน้อยนะครับ รู้สึกว่าตั้งแต่เข้า meta ใหม่มานี่ก็ไม่ค่อยเจอเทเลเมนต์แล้วนะครับหรือว่ากูอยู่ rank ต่ำวะอีกฝ่าย special ออกมาเป็นยูนิคอร์นครับแล้วก็เข้าสู่ turn ของเราทีนี้ขึ้นเป็นมาเจียสเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับใช้เอฟเฟกของ Parallel Exceed ทำการ special คู่ขาออกมา แล้วก็ Chain Link Block ครับ อีกฝ่ายก็ไม่รอช้าครับ เปิดด้วยแคสติล่ายูนิคอนเขาก็เลือกที่จะรีมูฟเป็นเมกไนท์ครูเซเดียอัพดาเมกนะครับมึงกลัวผิดตัวแล้วไอ้หนู มึงควรจะกลัวอีควายแม็กกูนะเว้ยแล้วก็ทำการขึ้นเป็น Update Jammer เหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่จะตีแบบ double แบบหล่อเท่จากนั้นก็ขึ้นเป็น S Monster ประจำ deck ของเราครับ e q u i Max ครับ แล้วก็ทำการ special เป็น Maximus ใช้เอฟเฟกต์ Maximus ครับ แล้วก็เรียกเป็น Drago ใช้เอฟเฟกต์ Drago หยิบหนึ่งครับ เข้าสู่ Battle Phase ครับ ตีไปครับ ทะลุไป แปดพันแปดร้อย point ถึงกับไส้แตกอีกแล้ว และแล้วก็เดินทางกันมาถึงเกมที่ สี่ กันแล้วนะครับ เกมนี้ก็ต่อให้อีกฝ่ายเขาเริ่มก่อนนะครับ เริ่มก่อนได้เปรียบ จัดมาครับ อีกฝ่าย special ออกมาครับเป็นแคสติล่ายูนิคอนรอบนี้ก็เป็น deck แคสติล่าแบบ pure ๆเลยนะครับ search หนึ่งใบเป็นแคสติล่าเบิร์ดแล้วก็เปิดด้วยตีโอซิตครับเราก็ไม่รอช้า chain สวนด้วยแม็กซี่กันไปครับกดดันครับแต่อีกฝ่ายก็หน้าด้านหน้าทนนะครับทำการ special monster ออกมาแบบไม่เกรงใจใคร search หนึ่งใบขึ้นมือครับเรียกเป็นไรส์ฮาร์ดครับเราก็ทำการจั่วกันแบบฟรีๆกันต่อไป ขึ้นเป็นแชงกีไอล่าครับและหลังจากนั้นเปิดด้วยไรส์ฮาร์ดเพื่อที่จะทำการล็อกโซนหนึ่งใบของเราครับด้วยเอฟเฟกต์ของแชงกีไอล่าแล้วเอฟเฟกต์ของบิ๊กแบงก็ resolve ครับอีกฝ่าย special ได้เป็นเฟนเลียและหลังจากนั้นก็ขึ้นเป็นแคสติล่าอะไรฮาร์ดแบบหล่อเท่ครับมาที่โซนซ้ายสุด พร้อมกับแปะเป็นแคสติล่าเบิร์ดเซตการ์ดหนึ่งใบจบ turn ทีนี้เป็น turn ของเรานะครับ ถือว่าอีกฝ่ายก็ค่อนข้างที่จะฉลาดกันเลยทีเดียวนะครับ เลือกที่จะอุดโซนกลางเอาแต่มึงก็ยังไม่ฉลาดอยู่ดีนี่หว่ามึงควรจะอุดอีกรูนึงนะพี่นึกว่าเห็น Extra Deck เราแล้วจะฉลาดขึ้นมานิดนึง ปรากฏว่าไม่นะครับ เข้าสู่ turn ของเราก็ใช้เอฟเฟกของ Infinite Impermanence กันไปเพื่อที่จะ negate เอฟเฟกของแชงกีไอล่าครับอีกฝ่ายก็ดูด Imperm ของเราเข้าไปที่ Material ของเขา จากนั้นครับเราก็ทำการสังเวยอะไรฮาร์ดเพื่อที่จะเรียกเป็นไคจูทันเดอร์อีกฝ่ายก็ไม่รอช้าครับ chain สวนด้วยแม็กซี่กันไปครับจังหวะนี้แล้วก็ขึ้นเป็นมาเจสครับแต่ก็ไม่ไหวครับอีกฝ่ายเขามี เอฟเฟกต์เวลเลอร์อยู่เราก็เลยต้องรำตามมีตามเกิดกันไปครับเรียกเป็นดาโกดาโกกูก็โดนขัดอีกในเกมนี้ Kuribong จะทำอีกฝ่ายไส้แตกได้หรือไม่โปรดติดตามใน list เรื่อยเปื่อยแล้วก็โดนขัดครับด้วยเฟนเรียแต่ก็ยังดีครับที่ในมือเรามีไอ้เจ้าสิงโตอยู่หลังจากนั้นก็เรียกเป็นแม็กซิมัสครับเพื่อที่จะปั๊ม damage ให้กับเจ้าเลกูเล็กซ์แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ของเลกูเล็กครับทำการ search เวทกับดักหนึ่งใบขึ้นมือแต่เขาก็มีน้องอุระระอยู่นะครับทำให้เราไม่สามารถ search ได้เราก็เลยเลือกที่จะตีตามมีตามเกิดครับใช้เอฟเฟกต์เวทฟิลแค่นี้ก็น่าจะชนะได้อยู่หลังจากนั้นเอฟเฟกต์แคสเตียล่าเบิร์ดก็เด้งครับทำการ move การ์ดไปสามใบแต่เราก็ไม่ได้สนใจอะไรเป็น battle phase ของเราครับสั่งเลกุลัสไปตีแคสติล่าแชงกีไอร่าครับแล้วหลังจากนั้นก็ตีไปที่เฟนเรียครับทะลุไป แปดพัน point ครับอีกฝ่ายถึงกับไส้แตกอีกแล้ว สวัสดีเกมมาครับเกมนี้อีกฝ่ายเปิดด้วยเฟริสครับแล้วก็ special เป็นอินคริส special เป็นไวลอนไวลอนหรือไวออนวะ ทำการโม่หนึ่งใบครับแล้วก็ทำการ search ขึ้นมือครับเป็น Polymerization และหลังจากนั้นก็ขึ้นเป็น Extra Hero Cross Crusade ทำการสังเวยมาเลเซียเพื่อที่จะ search เป็นดีไนเออร์ครับแล้วก็เปิดด้วยเอฟเฟกต์ของมาเลเซีย special เป็นมาเลเซียอีกใบครับแล้วหลังจากนั้นก็เปิดด้วย Polymerization ครับจังหวะนี้เรียกเป็น ดี พี อี ครับออกมานอนยิ้มแล้วก็ยังไงต่อครับพี่เรียกเป็นดีไนเออร์แล้วก็ขึ้นเป็น Extra Hero ครับใช้เอฟเฟกต์ของมาเลเซียทำการ special ออกมาครับเป็นมาเลเซียอีกรอบหนึ่งแล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ของ Extra Hero ครับแล้วก็เปิดด้วยฟิวชั่นครับเรียกเป็นซันไรท์แล้วก็เปิดด้วย Miracle Fusion ครับเรียกออกมาครับเป็น Wake Up Your Elemental Hero และยังไงต่อครับรีเปิดด้วย Destroyer Phoenix ครับใช้เอฟเฟกต์ของ Wake Up Your Hero ทำการ special monster ออกมาครับเป็น Shadow Mist แล้วก็ search ขึ้นมือเป็นมาเชนครับแล้วก็จบ turn กันไปเลย What the fuck ทำไมบอร์ดคุณพี่พร้อมแห้งแรงน้อยจังครับแล้วก็เข้าสู่ turn ของเรานะครับอีกฝ่ายก็ไม่รอช้าครับเปิดด้วยมัตสึกุชิงจูทำการอัญเชิญออกมาครับเป็น Dark Law ครับจังหวะนี้แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ของ Dark Mist search หนึ่งใบขึ้นมือครับเป็น Honest Neon ครับแล้วก็ชุบชีวิตออกมาเป็น Phoenix Enforcer แค่นี้ก็ไม่ระคายเคืองผิวของเราครับแล้วก็ทำการแจกไคจูให้กับอีกฝ่ายและเขาก็ไม่รอช้าครับเปิดด้วย Favorite Contact เรียกออกมาครับเป็น Elemental Hero Flame Wingman เอฟเฟกต์อะไรเอ่ยทำการหยิบหนึ่งใบขึ้นมือครับแล้วเขาก็เปิดด้วยแม็กซี่กันไปนี่ก็เป็นแมตช์วัดใจครับเราจะทำการรำพาแม็กซี่แบบตึงๆครับเรียกออกมาเป็นเมเจียสแล้วก็เรียกเป็น Parallel Exceed ครับใช้เอฟเฟกต์ของ Parallel Exceed special เพื่อนมันออกมาอีกหนึ่งตัวแต่ก็โดนขัดโดยน้องโอราระกันไปครับแต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาครับ search หนึ่งใบขึ้นมือการที่เราเลือกขึ้นมือก็เป็น Crusadia Drago นะครับเพื่อที่จะรอชุบ turn หน้าอีกฝ่ายก็สุ่ม banish มือของเราไปครับโดยเอฟเฟกต์ของ Dark Law แต่ก็โชคดีที่โดนเป็น Succession แล้วก็ขึ้นเป็นเลกูลัสครับ special ออกมาเป็นดราโกครับแล้วก็ search หนึ่งใบขึ้นมือได้เป็น Revival ครับเรียกเป็น S Monster ประจำ deck ของเราครับอีกฝ่ายก็เตรียมตัวไส้แตกแล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ของแม็กซิมัสครับทำการปั๊ม damage แล้วก็ special ออกมาเป็นไคจูครับใช้เอฟเฟกต์ของ Crusadia Revival และหลังจากนั้นก็เข้าสู่ battle phase ครับตีด้วยอีควยแม็กทะลุไป หนึ่งหมื่นสี่พัน point ครับจบแล้วครับกับ deck Crusadia ของเราถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะ support ช่องของเราตอนนี้ก็มีระบบสมัครสมาชิก Super Thanks แล้วก็ Affiliate นะครับไว้เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปขอให้ทุกวันเป็นวันพระใหญ่สาธุกับสาธุ deck Crusadia หรือพาราเดียนห้าเต็มห้า